สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพระพฤหัสนะคะมีเกณฑ์การเดินโคจรถอยหลังค่ะจะส่งผลอย่างไรต่อท่านนั้นแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะ ในปีพุทธศักราช 2565 มีดวงดาวใหญ่ๆหลายๆดวงนะคะโคจรย้ายราศีไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสดาวพระราหูและดาวมฤตยูค่ะดาวมฤตยูนะคะก็ย้ายเข้ามาอยู่ในภพการงานของท่านตั้งแต่วันที่7กรกฎาคมปี65นี้แล้วนะคะและดาวพระราหูดวงนี้ก็ให้คุณประโยชน์ต่อท่านมากๆในเรื่องของหุ้นส่วนนั้นก็โคจรเข้ามาอยู่ในตรงจุดนี้และได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆตั้งแต่วันที่30มีนาคมปี65นี้เช่นเดียวกันค่ะแต่ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะซึ่งเขาโคจรย้ายนะคะเข้ามาอยู่ในภพมรณะและได้ตำแหน่งที่เด่นดีเช่นเดียวกันนะคะและเขาจะอยู่ตรงนี้ประมาณ1ปีค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงดาวดวงนี้เช่นเดียวกันนะคะตามปกติแล้วดาวดวงนี้อยู่ในตรงจุดนี้ประมาณ1ปีก็มักจะเกี่ยวข้องกับบุตรหลานของท่านหรือในตรงจุดนี้อาจจะหมายถึงความรักใหม่ของท่านหรือในตรงจุดนี้อาจจะหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องโปรเจกต์ใหม่ๆถ้าท่านใดนะคะมีธุรกิจเป็นของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นการงานเป็นธุรกิจส่วนตัวท่านอาจจะมี แตกสาขาออกไปหรือมีธุรกิจเพิ่มเติมอีกมากมายเข้ามาถ้าท่านใดที่ทำงานในบริษัทห้างร้านต่างๆท่านก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามามากมายเช่นเดียวกันนะคะ แต่ในเมื่อนะคะดาวพระพฤหัสโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะเช่นนี้นะคะ จากการพยากรณ์ที่ผ่านมาหลายๆคลิปจีราก็จะแนะนำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงระยะเวลา1ปีนี้นะคะก็ควรระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของบุตรหลานถ้าท่านมีบุตรหลานตัวเล็กๆนะคะหรือบางท่านนะคะถ้ามีบุตรหลานที่โตขึ้นมาก็อาจจะแยกกันอยู่กับท่านในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะเขาอาจจะไปเรียนหรือไปศึกษาในต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างถิ่นต่างแดนอย่างนี้ก็เป็นไปได้ค่ะและในตรงจุดนี้จีราก็แนะนำท่านผู้ชมไปว่าไม่ควรที่จะไปขยายงานใหม่ๆหรือไม่ควรที่จะไปเปิดเพิ่มสาขาอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะเพราะดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแต่อยู่ในเรือนมรณะนั่นเองค่ะแต่พอมาในวันที่25กรกฎาคมปี65นะคะดาวดวงนี้ค่ะตามปกตินะคะก็จะโคจรเดินหน้าไปตามจังหวะเวลาของเขา พอมาถึงวันที่25กรกฎาคมเขานึกอยากจะเดินถอยหลังซะละอีตอนนี้นะคะก็จะถอยไปเรื่อยๆเลยนะคะไปจนถึงวันที่3ธันวาคมปี65นี้เช่นเดียวกันค่ะและในช่วงของ4เดือนกว่าๆนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุตรหลานของท่านไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆของท่านหรืองานใหม่ๆของท่านนั้นนะคะอาจจะมีปัญหานะคะเหมือนกับตอนช่วงแรกๆที่เขาโคจรเข้ามานั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามท่านก็ควรจะมีสตินะคะไม่ต้องตกอกตกใจไม่ต้องไปท้อแท้ใจการงานท่านก็ควรจะทำต่อไปนะคะโฟกัสไปที่การงานให้มากๆเลยนะคะเมื่อดาวมฤตยูโคจรเข้าไปอยู่ในภพการงานของท่านแน่นอนนะคะทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานปัญหาสารพัดนะคะย่อมมีอย่างแน่นอนนะคะคนเราเกิดมาย่อมมีปัญหาแต่จะมากจะน้อยอยู่ที่แต่ละท่านเท่านั้นเองเราก็ควรจะแก้ปัญหานั้นให้ลุล่วงไปด้วยดีโฟกัสไปที่การงานและการเงินจะเป็นการดีที่สุดนะคะในช่วงระยะเวลานี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะเจอปัญหามามากมายแล้วนะคะตั้งแต่ปลายปี63 64 65ก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะแต่ทุกๆครั้งก็ผ่านมาได้ตลอดนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็เช่นเดียวกันค่ะท่านก็ย่อมจะมีปัญหามากขึ้นขอให้ท่านมีความอดทนอดกลั้นและก็แก้ปัญหาให้ลุล่วงไปด้วยดีค่ะอย่างไรก็ตามนะคะไปมุ่งเน้นที่การเงินเพราะช่วงนี้การเงินของท่านจะเด่นดีมากๆรวมไปถึงการงานนะคะ ไม่ควรจะเอาจุดเสียนะคะมาทำลายในจุดดีๆของท่านนะคะก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะขอให้ผ่านพ้นในช่วงระยะเวลานี้ไปให้ได้ค่ะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีสิงห์มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ